สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นปืน KV Broadside ใน MW2 และมารู้จักกับปืน Saiga 12 กับ VEPR 12 ทั้งคู่จะเป็นปืนสัญชาติรัสเซียที่มีพื้นฐานมาจากปืนตระกูล AK สำหรับ Saiga จะเริ่มผลิตในปี 1997 และ VEPR จะเริ่มผลิตในปี 2003 ซึ่งข้อแตกต่างของ 2 ปืนนี้ก็คือ Saiga จะใช้พื้นฐานของโครงปืน AK แต่ VEPR จะใช้พื้นฐานของโครงปืน RPK ซึ่งจะมีความหนา 1.5 มิลลิเมตรจะหนากว่า Saiga ซึ่งใช้ความหนา 1 มิลลิเมตรเริ่มแรก VEPR นั้นได้เริ่มผลิตที่โรงงาน Izhmash เช่นเดียวกับ Saiga 12 และได้ย้ายฐานการผลิตแบบ Mass Product ไปที่โรงงานโมลอตสำหรับตัว VEPR จะมีความพิเศษกว่า Saiga ที่สามารถปรับโหมดการยิงได้แบบ 2 ด้าน และมีกลไกการค้างลูกเลื่อน คือเมื่อเวลากระสุนหมดลูกเลื่อนจะค้างทำให้บรรจุแมกกาซีนได้ไว โดยไม่ต้องดึงคันรั้งสำหรับในเกมคาดว่าน่าจะเป็นโมเดลของปืน VEPR 12 ซึ่งมีการค้างลูกเลื่อน และมีตัวปรับโหมดการยิงแบบ 2 ด้าน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแต่บอกได้เลยว่าปืนนี้เป็นลูกซองที่โคตรโหดโคตรรัวโคตรแรงโคตรอันตราย